นี่เพื่อนๆพี่เขายังไม่ตายนะผม เดาผิดคนนะอีกคนนึงที่แบบว่าผอมๆผิวเข้มๆอันนั้นเขาเสียแล้วนะอันนี้พี่คนนี้ก็ยังไม่เสียนะ พี่เขาอยากกินอีกแล้วผมจัดให้ฮะ อ่ะหยิบเลยพี่ ขอเราก็จัดให้ไป อ่ะไป หยิบเลยกินนมอะไร อืม อ่ะหยิบเลย จัดไป พี่คนหนึ่งที่ผมบอกเสียแล้วอีกคนหนึ่งนะเพื่อนๆไม่ใช่พี่คนนี้นะครับ ใช่ กินเลยหยิบแล้วผม แค่นี้อ่ะพี่ พี่ เดี๋ยว เข้าเครื่องก่อนพี่ไปยิงก่อน เอาไปยิงก่อน <laughs> ยิงก่อน ไปให้เขายิงก่อน พี่จ่ายเองน้อง ยังไม่ได้ยิงเลยยิงก่อน <laughs> แล้วก็มีอะไรเล็กๆกันนะ
ไหนอะเล็กๆอะ
เออเดี๋ยวพี่จ่ายเอง
ไม่ใช่เขาบ่อยเขาก็ทำอย่างเงี้ยเขาก็หยิบของในร้านหนูออกไปอีก
เหรอ ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้เลี้ยงแกนานละ เดี๋ยวพี่จ่ายให้ไป
โน่ไปดูวิตาบูมถืออะไรอีกในมือ
ใช่มีอันเล็กๆด้วยไอ้อะไรไม่รู้คล้ายๆยาดมเลยนะ
น้องแนน ดูตะบูมให้พี่หน่อยยี่สิบ นี่ไงโน่มาแล้ว
เออ
ตะบูมตะบูม
อ่านี่ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเลี้ยงเขาเองหยิบเลย วางให้หมดนะพี่เดี๋ยวผมต้องจ่ายให้เขา วางให้หมดนะหยิบอะไรมา เออ <laughs> ไม่เป็นไรน้องพี่เลี้ยงเอง
ไหนมี
อันเล็กๆอะไรอ่ะพี่ที่เป็นยาดมอะไรเล็กๆอ่ะ
มีไหมยาบรรยงกันยุงหยิบออกมาให้หมด ในผ้ามีอะไรไหม เขย่าผ้าออก
อันเล็กๆอ่ะพี่อะไรอ่ะเล็กๆอ่ะ
มีไหม
แล้วหยิบมาไม่ได้หยิบนะ
แน่ใจนะ เอากรรไกรที่ไหนไป ของร้านไหม น้องแนนกรรไกรตรงนู้นเราอยู่ไหมคะ
<laughs>
สีส้ม เดีย กรรไกรสีส้มตรงนู้นอยู่ไหม มีใช่ไหม ไม่ใช่ตรงกาแฟมีไหม
เออโอเค ก็ เลี้ยงพี่ไปเรียบร้อยครับเพื่อนๆก็ นึกว่าอีกคนนึงนะใช่ ไม่ใช่อันนั้นพี่ที่เสียนะอีกคนหนึ่งนะเพื่อนๆใช่ก็เลี้ยงพี่ไปแล้วนู่น เดินไปนู่นแล้วนะครับถือว่าช่วยกันครับ ผมก็รับรายได้จาก Facebook ไม่เยอะหรอกแต่ก็พอมี กินถึง สิ้นเดือนนะครับเพื่อนๆในส่วนที่ผมเก็บแล้วก็คือเก็บเลยนะไม่เกี่ยวแล้วนะครับแต่ในส่วนที่ ที่ผมมีผมก็ช่วยเหลือคนอื่นได้เหมือนเดิมนะครับแต่ก็โอ้โหช่วยเยอะๆเลยก็ไม่ไหวนะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อนถ้าเพื่อนๆไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ